แค่วางมือไม่พอ อ๋อมฟาดเดือด ประยุทธ์มีสะดุ้ง อ๋อมสกาวใจฟาดประยุทธ์ แค่วางมือไม่พอ ต้องสำนึกผิดรับโทษกับการก่อกรรมที่ทำไว้ด้วย พร้อมทั้งต้องย้ายบ้าน ชาวเน็ตจี้ เปิดบัญชีทรัพย์สิน หลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ ประกาศวางมือทางการเมือง หลังพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา โดยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกรณีดังกล่าว อ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ นักแสดงชื่อดัง อดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมอ๋อมสกาวใจ ถึงประเด็นดังกล่าว ระบุว่า ประกาศวางมือแล้วยังไม่พอนะ แต่ต้องสำนึกผิด และขอรับโทษกับการก่อกรรมที่ทำไว้ด้วย และย้ายบ้านซะ เปลืองงบว่ะ จะดีกว่าแค่วางมือ ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าว โดยระบุว่าการวางมืออย่างเดียวคงไม่พอ และต้องให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินด้วย โดยในวันนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้โพสต์เฟซบุ๊กพรรครวมไทยสร้างชาติ ประกาศวางมือทางการเมือง หลังจากพ่ายแพ้การเลือกตั้ง และดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยระบุว่า จากนี้ไปผมขอประกาศวางมือทางการเมืองด้วยการลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และขอให้หัวหน้าพรรค กรรมการบริหาร และสมาชิกพรรค ได้ดำเนินกิจกรรมทางการเมือง ด้วยอุดมการณ์ที่แข็งแกร่ง ปกป้องรักษาสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และดูแลพี่น้องประชาชนชาวไทยต่อไป และขอให้พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจ สนับสนุนการทำงานของพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไปด้วย